การดำเนินงาน OBEC ZERO Dropout โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงราย เขต 3
ผมอยากมาเรียนหนังสือ แต่ว่าผมมีโรคประจำตัวเลยทำให้ผมขาดเรียนบ่อย
ผมอยากมาเรียน แต่ที่บ้านย้ายที่ทำงานบ่อย
หนูอยากมาเรียนหนังสือ แต่ว่าที่บ้านหนูยากจนค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเด็กไทยจำนวนมากหลุดออกจากระบบการศึกษาโดยสาเหตุปัญหาที่หลากหลายแตกต่างกัน สืบเนื่องจากนโยบาย Thailand Zero Dropout เด็กทุกคนต้องได้เรียนของรัฐบาลที่มีเป้าหมายให้จำนวนเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นศูนย์ โดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลทุกมิติ สร้างระบบส่งต่อ พาเด็กเยาวชนกลับสู่การเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น มีทางเลือกที่ตอบโจทย์ชีวิตเป็นรายบุคคล เพื่อการเปิดประตูสู่อาชีพที่ดี ก้าวพ้นความจนข้ามรุ่นในอนาคต กระทรวงศึกษาธิการ นำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้ความสำคัญ และประกาศเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ทุกหน่วยงานต้องเอาจริงเอาจัง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Kick Off โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC ZERO Dropout แก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ดำเนินการใน 3 มิติคือ ป้องกัน แก้ไข ส่งต่อ
ค่ะเมื่อได้รับนโยบายการขับเคลื่อนโครงการนะคะพาน้องกลับมาเรียนหรือว่านำการเรียนไปให้น้องนะคะหรือ OBEC ZERO Dropout นะคะมาแล้วตอนนี้ทางสำนักงานเขตเรามองว่าจะทำยังไงนะคะถึงจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้ เราจึงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการนะคะตามนโยบายใน3มิติก็คือเรื่องของการป้องกันนะคะแก้ไขและส่งต่อนะคะส่วนเรื่องของการป้องกันก็คือการหาสาเหตุนะคะแล้วก็นำมาวิเคราะห์เพื่อหาวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษานะคะการแก้ไขนะคะก็โดยการพาน้องกลับมาเรียนแล้วก็นำการเรียนไปให้น้องนะคะซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนก็สามารถจัดการศึกษาได้1โรงเรียนจัดได้3รูปแบบนะคะ ส่วนการส่งต่อนะคะก็เป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานนะคะเพื่อช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะด้วยวิธีการที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่น การย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองนะคะ โดยเฉพาะสพป.เชียงรายเขต 3 ของเราเป็นเขตที่อยู่ติดกับแนวชายแดนนะคะ ก็มีเด็กจากประเทศเพื่อนบ้านมาเรียนเป็นบางส่วนนะคะในจุดนี้
ครับจากการสำรวจพบว่า โรงเรียนในสังกัดหลายโรงครับ ที่มีนักเรียนและเด็กเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบาย OBEC Zero Dropout โดยการบูรณาการ เข้ากับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการติดตามค้นหาและ ป้องกันไม่ให้เด็กกลุ่มนี้นะครับหลุดออกจากนอกระบบ ในการดำเนินงานในครั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ได้ใช้ Protect Model ในการขับเคลื่อน ซึ่ง P Plan คือการวางแผนการดำเนินงาน R Response การดำเนินการอย่างรวดเร็ว O Observation การสังเกตนิเทศติดตาม T Training คือการพัฒนาบุคลากร E Evaluation การประเมินผลการดำเนินงาน C Collaboration การดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และสุดท้าย T เทคโนโลยี การปรับใช้เทคโนโลยีในการดำเนินงานครับ
โรงเรียนของเราเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล การเข้าไปคลุกคลี การชวนให้เด็กมาโรงเรียนทำให้รู้สึกว่าโรงเรียนเป็นเรื่องสนุก เช่นเดียวกันค่ะ การจัดการเรียนการสอนก็ควรจะมีความยืดหยุ่นสำหรับเด็กด้วย
คนไหนทำดอกไม้ต้น เอาให้เข้มก่อนนะคะ ดอก
น้องไม่มาเรียน ขาดโรงเรียนไปหลายวัน คุณครูจึงได้ออกติดตามและไปเยี่ยมบ้าน พอได้ไปพบ นักเรียนที่บ้าน ก็ได้เจอถึงปัญหาสภาพ ความบกพร่องของนักเรียนที่ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ คุณครูก็เลย ได้พูดคุยกับผู้ปกครองและตัวของนักเรียนด้วยค่ะ ทำอะไรเอ่ย ทำใบงานเหรอคะ คุณครูก็อยากเจอหนูอยู่นะคะ วันนี้เรื่องของเวลาเนาะค่ะทางที่หนูมีอุปสรรคที่แบบ หนูไม่เข้าใจ
จากการเยี่ยมบ้านพบว่าน้องอาศัยอยู่กับญาติ ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรรม และน้องก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้น้องขาดโรงเรียนบ่อยค่ะ
เมื่อพูดถึงโครงการ OBEC Zero Dropout เราอาจเข้าใจว่าเด็กทุกคนต้องอยู่ในโรงเรียน แต่ความเป็นจริงแล้วการเรียนรู้ไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น เนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเด็ก ทั้งผู้ปกครองและตัวเด็กเอง ซึ่งอาจทำให้เด็กเหล่านั้นมีโอกาสตกหล่นได้ ดังนั้นการเรียนการสอนในโรงเรียนควรจะมีหลายรูปแบบ และสิ่งสำคัญคือการร่วมกันค้นหาเข้าถึงและร่วมใจของคุณครูในโรงเรียน เพื่อค้นหาและช่วยเหลือเด็กกลุ่มนั้นค่ะ
ค่ะโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 นะคะ นอกจากจะจัดการเรียนการสอนในระบบแล้วนะคะ ปัจจุบันนะคะเรายังมีการจัดการเรียนการสอนนอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ เราเปิดกว้างและเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนนะคะ ได้เรียนในสิ่งที่สนใจและสิ่งที่เขาอยากจะเรียน
ทำไมหนูถึงอยากเรียนต่อ
เพราะการศึกษามีความสำคัญมาก สามารถใช้สมัครงานได้ และอีกอย่างหนึ่งอยากให้ครอบครัวภาคภูมิใจในตัวหนูด้วยค่ะ
เธอรู้ไหมเราดีใจมากเลยนะ ที่ได้กลับมาเรียนแล้วมาเรียนกับพวกเธอด้วย พวกเราก็ดีใจเหมือนกัน
ไม่ใช่เพียงแค่ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้ได้รับโอกาสกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา แต่อีกเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 คือการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบโจทย์ความต้องการของเด็กๆแต่ละคน เป็นไปตามนโยบายที่ว่า เรียนดีมีความสุข
Kick off ค่ะ ขอเสียงปรบมือ